ยินดีต้อนรับเข้าสู่พากย์เกรียนเดอะซีรี่ย์แล้ววันนี้เรามาอยู่กับสาวแกะสลัก hunter ประเภท สาวหงอก สกิลติดตัว หมวกเหล็กนิรภัย เมื่อเธอใส่หมวกนี้จะทำให้ที่แกะสลักของเธอลอยได้ ดั่งเหมือนลูกศรของยอนดู สกิลขั้นที่ 1 รูปปั้นจรรโลงใจ เธอสามารถแกะสลักรูปปั้นได้สองรูปแบบ รูปแรก นางฟ้าชาลี เมื่อเวลาที่เธออารมณ์ดีเป็นพิเศษ เธอจะเสกรูปปั้นนี้ออกมา เพื่อให้พรกับเซอร์ ทำให้เซอร์เคลิ้มจนวิ่งชนกำแพงไป รูปปั้นที่สอง เกเท่า เมื่อนางสาวหงอกไม่พึงพอใจกับคนใดคนหนึ่ง ก็จะเสกเกเท่า ให้มาทำชำเรากับเซอร์คนนั้น สกิลขั้นที่สองจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เธอสามารถจินตนาการสถานที่ใดก็ได้ แล้วเสกหุ่นมาทำชำเรากับคนคนนั้นที่เธอไม่สนใจ สกิลปลดล็อกขั้นที่สามแย่งผัว เมื่อเทวดาและเกเท่าหลงใหลในเซอร์คนใดคนหนึ่ง เขาจะเถียงกันและต่อสู้กัน แต่เขานั้นวิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือน ชนเซอร์จนล้มทันที ความสวยก็ไม่มี เล่นก็เล่นยาก และนี่คือสาวหงอก